สวัสดีค่ะพบกับช่องพังดอกแก้ว family นะคะ วันนี้มาดูความน่ารักของเด็กชายพร้อมทรัพย์ค่ะ เล่นน้ำแล้วพ่อควานตักน้ำมาให้เล่นเลยค่ะ
เอาเถอะเอาไป เอาเถอะ
<laughs> เก่งมากเลย
เอาเถอะ
อาบน้ำให้พ่อควานด้วยนะคะ พร้อมทรัพย์
เอาเถอะเอาเป่าเป่าตัวเป่า เป่าเร็ว เป่าดูนะเอาเร็วไป
เก่งเก่งเก่ง
เอาให้ยายด้วย
โอ้เก่งมากเลย เปียกแล้วจะได้กลิ้งแล้วทีนี้
กินแล้วจะได้กินแล้วจะให้กินแล้ว
เด็กชายพร้อมทรัพย์อายุ2 ปี 7 เดือนค่ะ นอนเร็ว
ยังไม่นอนครับ
ยังกินอยู่
นอนแล้วยังกินอยู่
อร่อยไหมพร้อมทรัพย์
อร่อยไหมอร่อยครับ อร่อยครับผม
นอนลงนอนลงนอนลง
นั่งลงนั่งลง โชว์เร็วโชว์โชว์โชว์นอนลงนอนลงเร็ว นอนล ลงนอนลงนอนลงนอนลงเร็วเจ็บลง เอาคนมาเอาคนมา
นอนลง โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไหนวะ จะได้ขนมเร็วแท้แจกกูกินด้วยบ้านนะ เฮ้ยอะไร ตัวนักอะไร กูกินด้วย แบ่ง กินน้อย แบ่งกันกินด้วยคนละนิดคนละนิด อ้าวทำง่ายทำง่าย
เก่งจังเลยเอากลิ้งเลยทาแป้งแล้วนะคะทีนี้เด็กชายออมทรัพย์จะทาแป้งแล้วนะคะ
ปะแป้งแล้วปะแป้งแล้วปะแป้งแล้ว ปะแป้งแล้ว อ้าวปะแป้งแล้วปะแป้งแล้วเอานั่งนั่งนั่งเอานั่งเลยนั่งเลยเอายอด
โยกซ้ายโยกขวา
ขวาโยกเร็วนั่งลงนั่งลง
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา ทาแป้งแล้ว นอนลงแล้วเด็กชายพร้อมทรัพย์ เก่งมากเลยนอนลง นอนลงแล้ว นอนลงแล้วคนเก่งนอนลง นอนลงเก่งมากเลย เครื่อง เก่ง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 
ไป
หลับแล้วทีนี้เอาลุกขึ้นอีก โอ้ อะไรดัง ปล่อยลมยัง ไม่อายเลย ทาแป้งอีกบอก
เดี๋ยวจะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะถึงเวลาแล้ว
เอานอนลงนอนลง นอนลง
โอ้ยขันมันจะแตกหมดแล้วเฮ้ย
เอานอนลงเร็วนอนลง ทาแป้งเร็วกลิ้งไปกลิ้งมาเลย
เอาทาแป้งเลย เดี๋ยวทาแป้งเลยเร็ว หนึ่งสองหนึ่งสอง
เอาเอาเอา
ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ ไปสู้สู้
เรื่องโอ้
ตึงสู้ตึง
เรื่อง เก่งมากเลยเก่งมากเลย เอาข้างนู้นอีกทีเอาเทือง เอายาอีก เอานอน เทือง โอ้โอ้โอ้เอาให้ทั่วเลยแป้งอ่ะเออ ทาแป้งได้แต่ก็ตรงข้างๆ ตรงหลังไม่ได้เลยนะ ทาแป้งอีกแล้วพร้อมทรัพย์ เอานอนลงนอนลง นอนลงแล้ว เครื่อง ยังทาไม่ทั่วเลย ทาให้ทั่วนะจ๊ะ โซตึงเด้ เอานอนลงนอนลงทาแป้งเร็วโอ้เก่ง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  เก่งจังเลย สวัสดีค่ะ เอาเอา เอา โอ้ถูกไม้ ถูกตอ โอ้หลับเลย
ยกขึ้นอีกโอ้ยโอ้ ปล่อยระเบิดอีกแล้ว ปล่อยระเบิดอีกแล้ว
เอา ลุกขึ้นได้ไหม ลื่น ทาแป้งให้ทั่วนะคะ เอานอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง เก่งมากเลย หลับสบายเลยทีนี้เย็นสบายด้วย จ๊ะเอ๋ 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 เอานอนลงนอนลง หยุดแล้วบ่ เหนื่อยแล้วบ่ทาแป้งทั่วแล้วบ่ <laughs> เอาทาแป้งอีกแล้วนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง เอ๊เก่งมากจังเลยนอนลงนอนลง เตื้องนี่ เรียบร้อย นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง เตื้อง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเตื้องเออเก่ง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  สบายไหมพร้อมทรัพย์ ได้ทาแป้งสบายไหม ทาแป้งตรางูบ่เย็นสบายแบบนี้
มันเรียบร้อยแล้ว
นอนลงนอนลง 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 ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังดอกแก้ว family ด้วยนะคะ นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง โอเทืองถูกต่อเด้อ ตึง หลับแล้วทีนี้ ทาแป้งหลับเลย เก่งมากเลยพร้อมทรัพย์ เครื่องนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง เก่งแท้นอลูกไผบา <laughs> ทาแป้งเลย แป้งโกกิ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังดอกแก้ว family ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ